แนะนำวิธีการใช้งานตู้ลำโพงบลูทูธร้องคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้เป็น ตู้ bandpass นะครับ sub สิบนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น sub รถยนต์นะครับ แล้วก็ power ขับ sub เป็นของรถยนต์นะครับ เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับสองดอกนะครับ แหลม สี่ นิ้ว สอง ดอกนะครับ คลิปนี้เป็นการแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เรามาดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เสียบปลั๊กด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ เป็นระบบไฟบ้านนะครับ เปิดสวิตช์ครับ ไฟก็จะติดนะครับจากนั้นเรามาดูด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ให้เรากดเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือเมนูนี่นะครับ กดนะครับ เลื่อนหาเป็น บี แอล ยู อี นะครับ ก็คือบลูทูธนะครับ ชื่อบลูทูธของเขาก็คือ Audio นะครับ นะ ในเครื่องจะมีบลูทูธสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นของบอร์ดเสียงกลางนั้นเราไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ของมิกเซอร์นะครับ ก็คือ Audio นะครับ อ่า เวลาเราจับบลูทูธก็ต้องดูให้ดีนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมี volume ทั้งหมด ห้าตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ volume ก็คือเป็น volume เสียงกลางนะครับ ให้เราเปิดนะครับ อ่า เปิด เราเปิดนะครับ ดังแก๊กนะครับ บอร์ดเสียงกลางก็จะทำงานนะครับ แล้วก็จะมีเบสนะครับ แหลม treble ก็คือแหลมนะครับ สาม volume นี้นะครับ เป็นชุดกลางแหลมนะครับ ผมจูนเสียงให้แล้วนะครับ หลักการคือตั้งไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อยากได้เสียงแหลมนะครับ ก็ปรับเพิ่มขึ้นไปฟังเอานะครับ ปรับขึ้นไปทีนิดทีนิดอย่างนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ นี่ก็เรียกว่าอ่า volume sub นะครับ คือความดังของ sub นะครับ ก็ปรับเอาตามความต้องการนะครับ ส่วน frequency นะครับ คือความถี่นะครับ จะเอานุ่มเอาแน่นนะครับ ก็ความถี่ต่ำความถี่สูงนะครับ ถ้าหมุนซ้ายจะเป็นความถี่ต่ำนะครับ เบสก็จะนุ่มนะครับ ก็เหมาะสำหรับเพลงลูกทุ่งช้าๆนะครับถ้าฟังเพลงเร็วนะครับ เพลงแดนซ์นะครับ เบสกระชับกระชับแน่นๆ ก็ปรับความถี่ขึ้นไปทีละนิดทีละนิดอย่างนี้นะครับ ฟังดูเอานะครับ นี่ก็ให้ดูไฟนะครับว่า สิบสี่ โวลต์นะครับ ครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านบนมิกเซอร์นะครับ ก็จะมี main หลักนะครับ ตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับ ที่ปรับ ความดังรวมของมิกเซอร์ทั้งหมดนะครับ ครับ ส่วนมิกเซอร์แต่ละช่องนะครับ ตัวนี้ก็มีไมค์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไมค์ได้ห้าตัวนะครับ ก็ให้เราดูลายตั้งอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ไมค์หนึ่งอย่างนี้นะครับ ให้เราดูอย่างนี้นะฮะ ก็จะมี gain นะครับ ก็คือขยายสัญญาณนะครับ volume นะครับ ความดังนะครับ เวลาเราร้องคาราโอเกะนะครับ ก็ให้เราเสียบไมค์เข้าลายนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้านี่ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เสียบไมค์นะครับ แล้วก็ปรับความดังนะครับ เอานะครับ แล้วก็มี pan นะครับ นี่ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นชุด อี คิว นะครับ ก็จะมี High นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเสียงแหลมนะครับ Mid ก็คือเสียงกลาง Low คือเสียงทุ้มนะครับ เอาไว้ปรับเสียงคนร้องนะครับ ในกรณีที่คนร้องนะครับ เสียงแห้งไปนะครับ หรือว่าทุ้มไปนุ่มไปอะไรก็ปรับเอานะครับ อยากได้เสียงแหลมก็ปรับเอาเลยนะครับ ตามความต้องการนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ สีเหลืองก็คือเอฟเฟกต์นะครับ
ไทยสร้างชาตินะครับ
อ่าเป็นชุด delay นะครับที่มาจากตรงนี้นะครับเราตั้ง delay ไว้นะครับแล้วก็ main หลักของ delay อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะปล่อยไปตามแต่ละช่องนะครับสีเหลืองนี้ก็คุมเฉพาะช่องหนึ่งอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะให้เราปรับเอาแต่ละช่องนะครับ ไมค์สองนะครับก็เหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับไมค์สามปรับเหมือนกันนะครับไมค์สี่ปรับเหมือนกันไมค์ห้าก็ปรับเหมือนกันนะครับ ที่เห็น volume เยอะๆอย่างนี้ก็คือเป็นชุด control ไมค์นะครับห้าชุดนะครับฝั่งนี้นะครับ ต่อไปหกทับเจ็ดนี่นะครับ ยู เอส บี นะครับก็คือปรับความดังของ บลูทูธนะครับตรงนี้นะครับ ยู เอส บี นะครับหรือจะเป็น Line in เข้ามานะครับก็จะเป็นหกกับเจ็ดตรงนี้นะครับ สัญญาณเข้ามาปรับความดังเบาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ครับ อ่าทีนี้เวลาร้องเราร้องคาราโอเกะนะครับเราก็ต้อง ปรับไมค์นะครับกับเสียงดนตรีให้มันเข้ากันนะครับถ้าเสียงไมค์เบากันไปก็ตัดปรับขึ้นไปนะครับถ้าเสียงดนตรีเบาไปก็ปรับเอานะครับให้มัน match กันนะครับอย่างนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับคือปรับความดังนะครับรวมทั้งหมดนะครับทั้งเสียงไมค์เสียงดนตรีทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็เวลาเราปรับสัญญาณนะครับขยายสัญญาณขึ้นไปให้ดูด้วยนะครับ ว่าสัญญาณมันขิดไหมนะครับถ้าสีเขียวก็คือสัญญาณจะโอเคนะครับถ้าอ่าเป็นศูนย์ ดี บี นะครับสัญญาณก็จะเริ่มเพี้ยนนะครับหรือว่าขึ้นมาถึงข้างบนนี้นะครับสัญญาณก็จะเริ่มเสียงก็คือจะเริ่มเพี้ยนแล้วนะครับดังนั้นเราต้องดูสัญญาณไฟด้วยเวลาเราเปิดนะครับความดังนะครับ ชุดนี้นะครับยังสามารถต่อ Line out นะครับ Main Output นะครับตัวนี้ยังสามารถต่อนะครับสาย อาร์ ซี เอ นะครับไปเสียบกับขยายด้านนอกด้านนอกได้อีกนะครับนี่นะครับ ใช้งานครบนะครับผมโอเคนะครับต่อไปมาดูวิธีการปิดเครื่องนะครับให้เราปิด volume sub นะครับ ปิดบอร์ดเสียงกลางนะครับจากนั้นก็ ปิดสวิตช์อย่างนี้นะครับแล้วก็ถอดปลั๊กด้านหลังออกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นหนังนะครับ ก็ให้เราใช้แว็กซี่นะครับเช็ดหนังเช็ดเบาะเช็ดทำความสะอาดนะครับให้มันเงางามอยู่ตลอดเวลานะครับผมโอเคนะครับลองใช้งานดูครับ